รวมทะเลอ๋อมาดูแม่ตำรวมทะเล
ไม่หวานค่ะ
ไม่หวาน ตำรวมทะเลไม่หวาน โดย ก้องศรัณย์ตำแซ่บโอ้ยวันนี้ลูกค้ามาเต็มเลยครับพี่ก้องยังไม่มาเลย
แม่จ๋าโอ้ย แม่ก็เลยจะทำยังไงพี่ก้องยังไม่มาให้แม่
พี่ก้องยังไม่มาเลยพี่ก้องยังไม่มาลูกค้ามาเต็มแล้วแม่ต้องทำแทนด้วยทุกคนนี่ครับ
เล่นเล่นกินอ่ะ
เพราะว่า เพื่อไม่ให้เสียลูกค้าเนาะเนี่ยครับ
เอาตำปากลงเป็นโอ้ย
ตำป่าโค้งหนึ่งโอเค เอาไป
เขียนลงเลยนะลูกเขียน
เขียนลงเลย
เดี๋ยวพ่อค้ากำลังเดินทางมาค่ะแม่ตำให้
พี่ก้องกำลังมา
ลูกสาวก่อน กำลังมาค่ะ
ลูกค้าหิว แม่ก็ตำอร่อยเหมือนกัน
แต่แม่ตำ
เขาบอกแม่ตำอร่อยเหมือนกัน เขาเคยกินแม่ตำใช่ไหมเขา
ไม่เคย
ไม่เคยกิน
อ้าวตอนนั้นพี่บอกว่า แม่ก็เคยตำ
แม่ใช่
เหรอ
พี่มากินก่อน
ใช่ เมื่อก่อนแม่เคยตำมาก่อนไม่ใช่เหรอ
เปรี้ยวเนาะเปรี้ยวเปรี้ยวนัว
ตำทะเลตำทะเล นี่ วันนี้ทะเลเรามี เหมือนเดิม
เนาะเปรี้ยวม่วง
นี่ลูกค้าเคยมากินนะทุกคน ใส่กุ้งนะกำลังแกะหอยแครงนะนู้น มีกุ้งมีปูมีหอยแครง มีข้าวโพด
เพราะว่ารอพ่อค้ากำลังมานะคะ
พ่อค้ากำลังเดินทางมารถติด
แต่ว่าโอ้ยบ่มีครับมันหลอกให้จะว่ากันนะ ฮะ มันเป็นองุ่นแต่ว่าไม่รู้ไง
ทะเลทะเล มีปูด้วยอ๋อมาดูแม่ทำปู
ตั้งอยู่บ้านนอกเลยดีสเลยโอ
โอ้กำลังแกะ หอยเสร็จแล้วหอยเสร็จแล้ว
แคล เคล เคล ออกเสียง น้องกินอะไร
โอ้โหทุบกล้ามด้วยนะ หอยแครง หอยแครง
ใส่เส้นเยอะไหมลูก ใส่เส้นเยอะไหมคะ
ใส่เส้นเยอะไหม
ไม่ค่ะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ที่วางแก้วแล้ว
ลูกค้าสั่งได้เหรอ
พอแล้ว
พอไหมอุ้ย
พอแล้ว
ลูกข่อยแม่ข่อย เพราะว่าตำแรงไม่ได้
ใช่ ตำแรงมันเละ เดี๋ยวปูจะเละ
หนูใส่
เขาไปนั่งกิน สั่งได้เลยนะจ๊ะเขียนได้เลยนะกระดาษตรงนั้นว่างอยู่กระดาษ อ๋อเขียนแล้ว นี่เป็นไง น่ากินมากเลย สีสัน
ไม่รู้
สีสันสุดยอด
แล้วลูกสาว
แถมมะนาวให้
เพราะว่าลูกสาวชอบเปรี้ยวไงคะ
แถมมะนาวให้ซีกหนึ่ง
หนูสอนกันลูก
แก้วเลยได้ไหมส้มปั่นแก้ว